สวัสดีครับตามใจพิมพ์ครับ วันนี้ตามใจพิมพ์มาทุกคนมาเที่ยว อ่า อ่าวนุ่นนะครับผมหรือว่าอ่าอยู่ในละแวกอ่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเปตานะครับ ผมข้างหน้าที่ทุกคนเห็นก็คือ อุทยานนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นเรือชาวประมงนะครับ ผม ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ผมจะอ่าเพิ่งขึ้นจากฝั่งเนาะ โอเคเนาะวันนี้น่าจะแบบไปตกปลามานะครับผม โอเค ก็วันนี้มาชิวๆนะครับผมวันนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะ แต่เป็นการทำคลิป ง่ายๆเนาะ ไม่ได้อะไรมากวันนี้ของ่ายๆก่อนเพราะว่า ไม่ว่างเล่นเกมเลยนะครับ เกี่ยวขอ จบการถ่ายทอดเพียงเท่านี้นะครับ